ศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพุทธศาสนาและปรัชญา นายดุสิต ชูแข แม่ชีราตรีสมพินิจ นายประชันชชิกุล สาขาวิชาพุทธศาสตร์ศึกษา นางเพ็ญศรีหงผานิช นายประทีปจินงี้ นางสาวกัญญาผู้ระหง นางลัคนาสถานไตรภพ
นางสาวกฎชพักแก้วประทุม นายสุริยาบุญรอดดวง นายสราวุธอ่องลา นายมาโนดเหลืองจันแรม นายสุวรรณปิ่นแก้ว นายวัชรินทร์บุญหนา นายสุริยันบุษราคำ นางสาวสุพิศรา มากกว่าวง นางสาวอรุณีบุปผามาโล
ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดี กรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ บัณฑิตกิตติมศักดิ์ ผู้มีเกียรติ บัณฑิตใหม่ทุกท่าน และ สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ นับเป็นวันแห่งความสำเร็จ ของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยอีกคราวหนึ่ง ที่ได้สนอง พระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 องค์สถาปนามหาวิทยาลัย และ สนองพระดำริ แห่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยา วชิรญาณวโรรส ทำหน้าที่ประสิทธิ์ประสาท ให้ความรู้และคุณธรรม แก่ภิกษุสามเณร และกุลบุตรกุลธิดา ให้ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต อย่างงดงาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานพระพุทธภาษิตบทหนึ่ง ในขุททกนิกายธรรมบท เพื่อเป็นแนวทางแก่บัณฑิต ที่แท้จริงไว้ดังนี้ อัตตานันเจปิยังชัญญา รักขยะนังสุรักขิตัง เป็นนังอัญญตรังยามัง ปฏิชักขยะปันดิโต ถ้าบุคคลรู้ว่า ตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนนั้น ไว้ให้ดี บัณฑิต พึงประคับประคองตน ไว้ให้ได้ อย่างน้อย ยามใดยามหนึ่ง ในสามยาม ขยายความว่า ในชีวิตของคนเรา ที่มีสามช่วง คือ วัยเด็ก วัยทำงาน และวัยสูงอายุ เราต้องรู้จักประคับประคองตน ด้วยการสร้างคุณงามความดี ให้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนและส่วนรวม อำนวยความสุข ให้แก่ทั้งโลกนี้และโลกหน้า จึงสมควร กับชื่อว่าบัณฑิต ในปัจจุบัน โลกเจริญด้วยวัตถุอย่างมาก หากแต่ความย่อหย่อนทางศีลธรรม ก็ปรากฏเป็นเงาตามตัว ดังนั้น จึงขอเชิญชวนบัณฑิตทั้งหลายในที่นี้ ให้ช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรม ให้กับโลก ด้วยการรักษาตน เป็นต้นแบบแก่สังคม อย่างน้อยที่สุด ก็ให้มีศีลห้า และเมื่อมีโอกาส ก็เชิญชวนผู้อื่น ให้รักษาศีลห้า เหมือนกับเรา ความสุข ก็จะบังเกิดในสังคม ก่อให้เกิดความปรองดอง สมานฉันท์ สามัคคี และสันติสุข อย่างยั่งยืน ขออำนวยพร ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ และบัณฑิตใหม่ทุกท่าน จงเจริญรุ่งเรือง ในพระธรรมวินัย ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุข ความเจริญ ปราศจาก สรรพอุปัทวันตราย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ ประสบ ความสงบ ร่มเย็น ตลอดกาลนานเทอญ
มหามกุฏราชวิทยาลัย สถาบันการศึกษายิ่งใหญ่ มุ่งมั่นสู่ความกว้างไกลนำสมัยด้านการศึกษา มหามกุฏราชวิทยาลัย หัวใจ คือพุทธศาสนาผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรมนำวิชาเพิ่มคุณค่าแก่สังคมไทย วิชาจรณสัมปันโน โสเสโท เทวมนุเส วิชาจรณสัมปันโน โสเสโท เทวมนุเส เป็นคติเตือนใจคือจุดมุ่งหมายสุภาษิตมหาลัย สถาบัน พระสงฆ์และฆราวาสมีโอกาสร่วมสถาบัน เรียนรู้พุทธศาสตร์ร่วมกันสังคมสุขสันต์ด้วยคุณธรรม พวกเรามาศึกษาได้วิชาและธรรมะ พวกเรามุ่งมั่นมานะสร้างศรัทธามีวินัย พวกเราเทิดทูนความดีดำเนินชีวิตสะอาดโปร่งใส พวกเราสร้างความเจริญได้ด้วยพลังใจ และปัญญา สีส้มต้นกำเนิดสุดประเสริฐเลิศสถาบันแด่องค์พระจอมเกล้าขอนบอภิวัน เป็นคุณอานันต์ของมกุฎราชวิทยาลัย
เรามาศึกษาได้วิชาและธรรมะ พวกเรามุ่งมั่นมานะ